ศิลปินขวัญใจมาลัยเงินล้าน นันอนันต์อาศัยไพรพนาที่สู้ชีวิตแบบสุดๆลงทุนลงจากดอยหมู่บ้านแม่ตอคีจังหวัดตากเพื่อมาสานฝันของตัวเองและแอบหวังจะนำเงินรางวัลไปให้ครอบครัวโดยการมาประกวดร้องเพลงผ่านรายการไมค์ทองคำ และฝันของหนุ่มนันก็สำเร็จเพราะสามารถคว้าแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นที่หกได้สำเร็จหอบเงินรางวัลไปให้ครอบครัวได้สมหวังและด้วยความน่ารักถ่อมตนใจบุญส่งผลให้หนุ่มดอยคนนี้กลายเป็นขวัญใจแฟนเพลงทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเหล่าแม่ๆก็จะพากันยกพากันหอบเงินมาลัยน้ำใจมาให้ถึงที่กันตลอดและเงินจากมาลัยน้ำใจเหล่านั้นทำให้ชีวิตเด็กดอยในอดีตที่ต้องปากกัดตีนถีบสามารถสร้างบ้านหลังงามใหญ่โตบนยอดดอยให้กับครอบครัวได้สำเร็จและอยู่กันอย่างสุขสบายในวันนี้โดยนันอนันต์เมื่อกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดตากก็จะใช้วิถีชีวิตทำกิจวัตรประจำวันในสวนทั้งการเก็บพริกและปลูกข้าวเป็นการสะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วก็ตามเพราะความเป็นธรรมชาติของนันจึงได้ใจแม่ๆแฟนคลับไปทั่วทั้งประเทศและต่างประเทศถือว่าประสบความสำเร็จในช่วงวัยรุ่นที่กำลังสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตนั่นเองนันอนันต์เคยคว้าแชมป์ลูกทุ่งสแควร์ซุปเปอร์โหวตโดยนันคว้าคะแนนโหวตจากการซื้อเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงผ่านตู้บุญเติมของแฟนคลับสูงสุดโดยในขณะนั้นแม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศรวมพลกันมาตั้งแต่เช้าขนพวงมาลัยทั้งแบงค์ร้อยห้าร้อยและแบงค์พันเรียงรายอย่างสวยงามประณีตบรรจงร่วมล้านโดยมีตัวแทนขึ้นไปมอบให้นันบนเวทีอย่างยิ่งใหญ่อลังการอีกด้วย ไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินสำหรับจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงไรอัลเป็นคนขี้อายมากมักจะร้องให้เพื่อนที่สนิทฟังเวลาอยู่คนเดียวก็ชอบร้องเพลงโดยเฉพาะในห้องน้ำถือฝักบัวแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตตามสไตล์เด็กเวลาอยู่บ้านคนเดียวก็จะตะโกนร้องเพลงในบ้านด้วยความที่พ่อเป็นนักร้องคาเฟ่เก่าก็เลยมีวิชาบ้างเลยฝึกให้ร้องเพลงบ้างจุดเริ่มต้นที่มารายการตอนนั้นครอบครัวเริ่มขัดสนและก็มีหนี้ก็อยากจะมาปลดหนี้ให้กับครอบครัววันแรกที่หนุ่มไรอัน มาประกวดได้นำเพลงของโง่อีกสักครั้งของแจ็คธนพล มาขับร้องนั่นเองทั้งนี้ไรอัลกาจบัณฑิตถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติกับการสร้างสถิติรองแชมป์รายการไม่หมดหนี้มาอย่างยาวนานโดยจากข้อมูลของรายการเจ้าตัวมาเข้าแข่งขันครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความตั้งใจที่จะปลดภาระหนี้สินให้กับครอบครัวซึ่งได้นำบ้านไปจำนองไว้ไรอัลกาจบัณฑิตถือเป็นศิลปินหนุ่มดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามองบนเส้นทางของการเป็นศิลปิน มีแม่ๆแฟนคลับคอย support และตามให้กำลังใจจำนวนมาก โดยครั้งที่ไปงานคอนเสิร์ตครั้งแรกคว้ามาลัยจากแม่ๆจำนวนมาก ถือเป็นบทพิสูจน์ที่มั่นใจได้ว่าไรอัลอาจจะมาปลุกกระแสความเป็นลูกทุ่งแท้ให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งอย่างแน่นอน และล่าสุดไรอัลได้เดินทางไปร่วมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดราชบุรี ในรายการชิงช้าสวรรค์สัญจร ไรอัลก็ได้มาลัยแบงค์จากแม่ๆจำนวนมาก ถือเป็นดาวรุ่งที่มาแรงในขณะนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ